ศิษย์อยากได้ของวิเศษ กลางป่าเขาที่เงียบสงบ มีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ วัดแห่งนี้เป็นที่พำนักของหลวงพ่อมหาสุข พระอาจารย์ที่เป็นที่เลื่องลือในปัญญาอันเฉียบแหลม วันหนึ่ง ศิลศิษย์หนุ่มผู้ทะเยอทะยาน เดินเข้ามาในกุฏิของหลวงพ่อ เขามีแววตาแน่วแน่ เต็มไปด้วยความปรารถนา หลวงพ่อ ข้ามาขอของวิเศษจากท่าน หลวงพ่อเงยหน้าขึ้นจากหนังสือธรรมะในมือ มองศิลด้วยรอยยิ้มบางๆ ของวิเศษ เจ้าหมายถึงสิ่งใดกันหรือ ศิลกำหมัดแน่น แววตาเปล่งประกาย ข้าอยากได้บางสิ่งที่ทำให้ข้าร่ำรวย และมีอำนาจ โดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ข้าอยากเป็นผู้ใหญ่ มีคนเคารพนับถือ หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ โอ้ แล้วเจ้าคิดว่าคนร่ำรวย และมีอำนาจมีความสุขหรือไม่ ศิลตอบทันที แน่นอนขอรับ ข้าเห็นพวกขุนนาง พ่อค้า พวกเขามีเงิน มีอำนาจ สามารถทำอะไรก็ได้ คนหมอบกราบพวกเขา ข้าอยากเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อหัวเราะเบาๆ ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงไปหาสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลกมาให้ข้า แล้วข้าจะให้ของวิเศษแก่เจ้า ศิลยิ้มกว้าง รีบกล่าวด้วยความมั่นใจ ขอบคุณขอรับหลวงพ่อ ข้าจะไปตามหามันเดี๋ยวนี้ ศิลออกเดินทางจากวัด มุ่งสู่เมืองใหญ่ เมืองที่เต็มไปด้วยพ่อค้า ขุนนาง และเศรษฐีมากมาย เมื่อเดินทางมาถึงตลาดใหญ่ของเมือง เขาเข้าไปหาพ่อค้าผู้มั่งคั่งที่สุดของเมือง พ่อค้าคนนั้นมีแหวนทองที่นิ้ว อัญมณีล้ำค่าประดับอยู่เต็มตัว ศิลโค้งคำนับและถาม ท่านพ่อค้า สิ่งใดมีค่ามากที่สุดในโลก พ่อค้าหัวเราะเสียงดัง เด็กหนุ่มเอ๋ย ทองคำนะสิ ใครมีทองคำก็มีอำนาจ สามารถซื้อทุกสิ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คนใช้ หรือแม้แต่ความจงรักภักดี ศิลพยักหน้าอย่างเข้าใจ และตัดสินใจทำงานในร้านค้าของพ่อค้าคนนั้น เพื่อสะสมทองคำให้ได้มากที่สุด สองปีต่อมา ศิลมีทองคำเต็มหีบ เขาหอบมันกลับไปหาหลวงพ่อมหาสุข ด้วยความมั่นใจว่าตนเองพบสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว หลวงพ่อ ข้านำทองคำมาให้ท่าน หลวงพ่อเพียงแค่ยิ้ม แล้วเอ่ยถาม ถ้าเช่นนั้น เจ้ากินทองได้หรือไม่ เจ้าจะใช้มันแทนน้ำและอากาศได้หรือไม่ สินนิ่งอึ้ง รู้สึกเหมือนถูกทุบเข้าที่กลางใจ ทองคำมากมายที่เขาเหนื่อยหา กลับไม่สามารถให้ชีวิตเขาได้ ข้า ข้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย สินเดินทางไปยังพระราชวัง เขาต้องการค้นหาคำตอบจากผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน หลังจากใช้เวลาอีกสามปี รับใช้ในวัง เขาได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางแห่งราชสำนัก เขามีอำนาจสั่งการได้ตามใจ แต่เขากลับพบว่าชีวิตในวังเต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น วันหนึ่ง เพื่อนขุนนางของเขากลับใส่ร้ายเขาต่อพระราชา เพื่อให้ตนเองได้เลื่อนตำแหน่ง สินถูกปลดออกจากตำแหน่ง ต้องหลบหนีออกจากเมือง คืนหนึ่ง เขามาถึงวัดอีกครั้ง เขาคุกเข่าต่อหน้าหลวงพ่อมหาสุข น้ำตาคลอเบ้า หลวงพ่อ อำนาจก็ไม่จีรัง ข้าคิดว่ามันมีค่า แต่แท้จริงแล้ว มันกลับทำให้ข้าหวาดระแวง ไม่อาจมีความสุขได้ หลวงพ่อพยักหน้า อำนาจนั้นไร้แก่นสาร ผู้ที่ต้องการมันมาก ก็มีแต่จะสูญเสียมาก เจ้าต้องการลองหาคำตอบต่อไปหรือไม่ สินกัดฟันแน่นพยักหน้า ข้าจะหามันให้พบ สินออกเดินทางไปยังถ้ำฤาษีที่อยู่ในป่าลึก ฤาษีเฒ่ามองเขาด้วยรอยยิ้ม เจ้ามาหาอะไรเล่าหนุ่มน้อย ข้ามาหาสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก ฤาษีหัวเราะ แล้วเจ้าคิดว่ามันคืออะไร สินนิ่งคิดก่อนตอบ เงิน ทอง อำนาจ ข้าตามหามันหมดแล้ว แต่มันไม่ทำให้ข้ามีความสุข ฤาษียิ้ม ความสุขที่แท้จริงต่างหาก คือสิ่งที่มีค่าที่สุด สินใช้เวลาอยู่กับฤาษี สังเกตว่าเขาไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆ แต่กลับมีรอยยิ้มเสมอ สินถามด้วยความสงสัย เหตุใดท่านจึงมีความสุข ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย ฤาษียิ้ม เพราะข้าพอใจในสิ่งที่ข้ามี สินนิ่งอึ้ง รู้สึกเหมือนมีแสงสว่างวาบขึ้นในใจ สินกลับไปหาหลวงพ่อมหาสุขอีกครั้ง คราวนี้เขามีเพียงรอยยิ้ม ไม่ได้แบกสมบัติอะไรมา หลวงพ่อ ข้าเข้าใจแล้ว สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่อำนาจ แต่เป็นความพอเพียง หลวงพ่อหัวเราะ เจ้าเข้าใจแล้วสินะ สินพยักหน้า ข้าเสียเวลาไปหลายปี เพียงเพื่อจะพบว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง หลวงพ่อพยักหน้า ของวิเศษที่เจ้าตามหานั้น แท้จริงมันอยู่ในใจของเจ้ามาโดยตลอด สินยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ความพอเพียงคือของวิเศษที่แท้จริง เราอาจใช้ทั้งชีวิต วิ่งตามสิ่งที่เราคิดว่ามีค่า แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง คือการพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว